ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อการหาพื้นที่โดยการอินทิเกรตเทียบ y นะคะ การอินทิเกรตเทียบ y เพื่อหาพื้นที่ คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆกันกับการอินทิเกรตเทียบ x เพื่อหาพื้นที่ แต่กราฟก็จะอยู่ในแนวของแกน y มากกว่า นั่นก็คือเราจะเห็นขอบล่างของรูปแล้วก็ขอบบนของรูป ก็จะได้ y เท่ากับ c ถึง y เท่ากับ d เป็นขอบเขตของการอินทิเกรต เราจะลองมาดูกันค่ะว่าทำยังไง
ต่อไปเป็นการหาพื้นที่โดยการอินทิเกรตเทียบ y นะคะ การหาพื้นที่แบบนี้มันจะมีกราฟอยู่สองเส้นก็คือ x เท่ากับ gy แล้วก็ x เท่ากับ fy เราจะเซตสมการการอินทิเกรตได้ยังไง เราต้องสิ่งที่เราต้องการคือต้องการหาบริเวณสีเหลืองที่แรงเงา นั่นก็คือจากข้างล่าง y เป็น c ไปยังข้างบน y เป็น d จากกราฟด้านขวาคือ x เท่ากับ fy จากกราฟด้านซ้ายคือ x เท่ากับ gy เพราะฉะนั้นมันเปรียบเสมือนว่าเราทำการเชื่อมซ้ายกับขวาเข้าหากัน แล้วแรงเงาทับไปเรื่อยๆ ทับไปเรื่อยๆ สมมติว่าแรงเงาถี่ๆแล้วก็ทับกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบริเวณสีเหลืองนั่นเอง เพราะว่าเราแรงเงาจนเต็มพื้นที่ ดังนั้นการสร้างสมการการอินทิเกรตเพื่อให้ได้บริเวณที่แรงเงา มันก็คือการอินทิเกรตตั้งแต่ข้างล่าง y เท่ากับ c นั่นคือการเริ่มแรงเงา ไปยัง d ของด้านขวาก็คือ x เท่ากับ fy ลบด้านซ้ายคือ x เท่ากับ gy d ตอนนี้จะเป็น dy เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่า ณ ตอนนี้เราทำการอินทิเกรตเทียบ y ดังนั้น d ก็เลยเป็น dy ขอบเขตการอินทิเกรตต้องเป็น y ข้างล่างไปยัง y ข้างบน นั่นก็คือจาก c ไปยัง d นั่นเองก็จะได้บริเวณที่แรงเงานะคะ เพราะฉะนั้นการอินทิเกรตในหัวข้อนี้ต่างจากหัวข้อที่แล้วตรงที่ว่าเป็นการอินทิเกรตเทียบ y ดังนั้นตัวแปรของกราฟ เราจะเซตให้เป็นตัวแปร y นั่นคือ x เท่ากับ fy อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น x เท่ากับ gy แล้วก็เอามาลบกันกลายเป็นตัวถูกอินทิเกรตที่เราจะต้องอินทิเกรตต่อนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วย y เท่ากับ x ลบหนึ่งและ y เท่า y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก ดังนั้น จะได้ว่า อันแรก เราทำการวาด y เท่ากับ x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นลงมา หนึ่ง หน่วย อันนี้คือ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง ถัดไป y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก ซึ่งถ้าเกิด x เป็นศูนย์ เราจะได้ y กำลังสองเท่ากับหก y เท่ากับบวกลบหก มันก็จะตัดประมาณแถวนี้นะคะ บวกลบ บวกลบรูทหกนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิด y เป็นศูนย์ ก็จะได้ว่า x มันคือลบสาม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กราฟของพาราโบลาตะแคงขวา จุดยอดที่ลบสามศูนย์ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใช้สีที่ต่างกันนะคะ ก็จะลากออกมา แล้วก็ลากออกมา ได้ประมาณนี้ ก็จะได้พาราโบลาตะแคง ดังนั้นบริเวณที่เราต้องการหาก็คือบริเวณนี้ แรงเงาด้วยสีเหลือง อันนี้คือบริเวณที่เราต้องการหาพื้นที่นะคะ เราจะเห็นว่าด้านซ้ายตัวเนี้ย ด้านซ้าย มันคือ x เท่ากับลบสาม ดังนั้นตอนนี้เราต้องการทราบจุดตัด เพราะว่าบริเวณสีเหลืองมันเจอกันที่จุดตัด ดังนั้นจุดตัดของกราฟ จุดตัดของกราฟ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง แล้วก็ y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก x เดียว ก็จะกลายเป็น y กำลังสองลบหกเท่ากับ สอง x ดังนั้น x เดียวก็คือ y กำลังสองส่วนสองลบสาม ดังนั้นจับ x นี้เท่ากับ x นี้ ดังนั้นเราจะได้ว่า y กำลังสองส่วนสองลบสามเท่ากับ y บวกหนึ่ง ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า y กำลังสองลบหกเท่ากับ สอง y บวกสอง ดังนั้น y กำลังสองลบ สอง y ลบแปดเท่ากับศูนย์ ดังนั้นจัดการแยกสองวงเล็บเท่ากับศูนย์ y y สี่ สอง ลบบวก เพราะฉะนั้นเราจะได้ y เท่ากับลบสองแล้วก็สี่ เราก็แทนลบสองเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ได้เป็นลบสอง แล้วก็ y เท่ากับสี่ตรงนี้ แทนเข้าไป ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าถ้าจะหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา การแรงเงาของเราเราเริ่มแรงเงาตั้งแต่ข้างล่างคือ y เท่ากับลบสอง ทับกันไปเรื่อยๆ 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 จนเต็ม เพราะฉะนั้นเริ่มที่ลบสองสิ้นสุดที่สี่ เส้นด้านขวาลบด้านซ้าย ด้านขวาเราคือ y เท่ากับ x ลบหนึ่ง ดังนั้น x เท่ากับ y บวกหนึ่ง ด้านซ้าย ด้านซ้ายเราคือพาราโบลา ซ้ายเราคือ y กำลังสองเท่ากับ สอง x บวกหก ซึ่งเราย้ายข้างเพื่อให้เกิด x นั่นคือ x เท่ากับ y กำลังสองส่วนสองลบสาม เพราะฉะนั้นจากข้อมูลทั้งหมดเอามาสร้างเป็นสมการเพื่อหาพื้นที่ ดังนั้นเราจะได้ว่าบริเวณที่แรงเงาเกิดจากการอินทิเกรตจากด้านล่างไปยังด้านบน นั่นก็คือ สอง ไปยังสี่ อ่ะ ลบสอง ไปยังสี่นะคะ ด้านขวาลบซ้าย ขวาเราคือ y บวกหนึ่ง ขวาเราคือ x เท่ากับ y บวกหนึ่ง ด้านซ้ายเราคือพาราโบลา พาราโบลานั่นก็คือ y กำลังสองส่วนสองลบสาม y กำลังสองส่วนสองลบสาม แล้วก็ dy ดังนั้นได้เป็นลบสองถึงสี่ y บวกหนึ่งลบ y กำลังสองส่วนสองบวกสาม dy ดังนั้นมันคืออินทิเกรตลบสองถึงสี่ลบ y กำลังสองส่วนสองบวก y บวกสี่ dy เสร็จแล้วเราก็จัดการอินทิเกรตได้เลย นั่นคือลบ y กำลังสามส่วนหกบวก y กำลังสองส่วนสองบวก สี่ y ใส่ลบสองไปยังสี่ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นลบสี่กำลังสามส่วนหก สี่กำลังสองส่วนสอง สี่คูณสี่ลบกับแทนสองอ่าแทนลบสองเข้าไป ลบกับลบสองกำลังสามส่วนหกบวกลบสองกำลังสองส่วนสองบวกสี่คูณลบสอง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ สิบแปด นั่นเอง เรียบร้อย อันนี้คือการอินทิเกรตโดยเทียบตัวแปร y ตัวอย่างที่สอง ให้หาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วย x เท่ากับ y กำลังสอง x อ่า y เท่ากับ x ลบสอง โดยอินทิเกรตเทียบ y เพราะฉะนั้นวาดกราฟก่อน x เท่ากับ y กำลังสอง คือพาราโบลาตะแคง เสร็จแล้ว y เท่ากับ x ลบสอง คือเส้นตรงเลื่อนลงมาสองหน่วย บริเวณที่อยากได้ก็คือบริเวณนี้ ว่ามีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้เราก็ต้องหาสมการการอินทิเกรตมา นั่นก็คือมันเกิดจุดตัดบริเวณนี้และบริเวณนี้นะคะ ดังนั้นหาจุดตัดออกมา จุดตัด เส้นแรกคือ x เท่ากับ y กำลังสอง เส้นที่สองคือ y เท่ากับ x ลบสอง เพราะฉะนั้นจับ x ให้เท่ากับ x นั่นก็คือ y กำลังสองเท่ากับ y บวกสอง ดังนั้น y กำลังสองลบ y ลบสองเท่ากับศูนย์ ทำการแยกวงเล็บเราจะได้เป็น y y สอง หนึ่ง ลบบวก ดังนั้น y เท่ากับสอง แล้วก็ลบหนึ่ง เราได้จุดตัดออกมาแล้ว ดังนั้นเราจัดการหาสมการการอินทิเกรตเพื่อให้ได้พื้นที่ อันแรกคือจากขอบเขตข้างล่างคือ y ลบหนึ่ง ไปยังขอบเขตข้างบนคือ y เป็นสอง ขวาลบซ้าย ขวาคือ x เท่ากับ x เท่ากับ y บวกสอง ซ้ายก็คือ x เท่ากับ y กำลังสองนะคะ ดังนั้นสร้างสมการการอินทิเกรตออกมา จะได้ว่า พื้นที่บริเวณที่แลเงาคือการอินทิเกรตจากข้างล่างไปยังข้างบน ดังนั้นจะได้ว่าข้างล่างคือลบหนึ่งไปยังข้างบนคือสอง ขวาลบซ้ายก็คือ y บวกสอง ด้านขวาคือ y บวกสอง คือเส้นสีดำเส้นนี้ แล้วก็ด้านซ้ายคือเส้นสีแดง y บวกสอง ลบกับ y กำลังสอง dy ดังนั้นได้เป็น y กำลังสองส่วนสองบวกสอง y ลบ y กำลังสามส่วนสามใส่ลบหนึ่งกับสองเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่ามันคือสองกำลังสองส่วนสองบวกสองคูณสองลบสองกำลังสามส่วนสามลบกับลบหนึ่งกำลังสองส่วนสองบวกสองคูณลบหนึ่งลบกับลบหนึ่งกำลังสามส่วนสามเลขสามเพราะฉะนั้นทำการบวกลบมามันคือเก้าส่วนสองนั่นเอง เราเห็นว่าตัวอย่างนี้เราไม่จำเป็นต้องอินทิเกรตสองชิ้นเหมือนการอินทิเกรตที่เทียบกับตัวแปร x นะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนให้เป็นเทียบกับตัวแปร y เราก็จะระบายแบบทับกันขึ้นไป เราก็จะได้อินทิเกรตแค่ชิ้นเดียวจบก็ได้คำตอบออกมาเช่นเดียวกัน
ค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วว่าในการหาพื้นที่โดยการอินทิเกรตเทียบ y ทำยังไง หลักการหลักเลยก็คือเราต้องวาดรูปให้ได้ก่อนเพื่อหาบริเวณที่ต้องการอินทิเกรตนะคะ แล้วเราจะเห็นว่าตัวถูกอินทิเกรตเราต้องทำการจัดให้เป็นฟังก์ชันของตัวแปร y ให้หมดก็คือตัวขวาลบตัวซ้ายนั่นก็คือ fy ลบ gy แล้วค่อยอินทิเกรตตามสเต็ปนั่นเองค่ะ